รอบก่อนนะครับผมเอาชนะ Doppel Ganger ทั้งหมดแบบชิวๆเลยอ่ะเพราะงั้นวันนี้ผมเลยอยากจะทำให้ยากขึ้นโดยการเอาชนะ Doppel Ganger แบบไม่ใช้สมุดพก มาประเดิมคนแรกนะครับลุงแกชื่ออะไรมาร์กออกรูทบอยนะฮะผมถามรูปพรรณสันฐานแกดูปกติดีแถมแกมีนัดชั้นด้วย ผมเนี่ย list เบอร์ของแต่ละคนไว้นะครับเบอร์ของลุงเนี่ยจะเป็น 4242 คือรอบก่อนเนี่ยผมตกใจมากเพราะว่ามีน้องมาเมนนะครับว่าพี่รู้ไหมมันโทรได้นะเอ้านี่กูชนะเกมพี่นี่ไม่ใช่มือถืออะแต่เป็น challenge หนึ่งได้เหมือนกันนะ สวัสดีครับนี่สตีเวนพูดอ่ะแล้วพ่อมึงอะ My father is not at home แสดงว่าถูกต้องนะครับคนนี้ ไปครับลุง คุณมีโอกาสได้กลับบ้านเพราะกูอนุมัติ คนต่อไป มาคนต่อไป ไหนหนวดสวัสดีครับลุง ผมขอเช็คกันนะว่าคุณอยู่ today list ไหมโอ้โห อยู่ today list ซะด้วย เอางี้ ในเมื่อลูกี้เนี่ย มีประวัติการทำงานดีมีนู่นมีนี่ พี่แองกัสเราอยู่ชั้นหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวผมขอโทรเบอร์เขาก่อน ผม list ไว้อยู่ โมชิโมชิฮัลโหล มีใครอยู่ไหมครับ ลองรอแป๊บนึงนะ วุไม่มีคนอยู่ห้อง แสดงว่านี่ตัวจริง รูปร่างตามบัตรประชาชนเป๊ะหรือเปล่า ผมขอเช็คก่อนนะ ชั้นตามมันมีกี่ชั้นวะฟันมีกี่ซี่กูระวังมึงอยู่นะ โอเค คนต่อไป ของผมนี่ today list อย่างน้อยอะคุณตึงมาก เอาสวัสดีครับสวัสดี อยู่ใน today list หรือเปล่า เขาอยู่ใน today list นะฮะทุกคนผมขอเช็คชั้นเขาก่อน เราต้องดูตัวบัตรนี้ด้วย อยู่ชั้น3ห้อง2จริงครับคนนี้เฟรนซิสโมเสสเบอร์4122 เพราะว่ากูถือโฮย อ่ะ เรามาดูว่ามึงเป็นตัวจริงหรือเปล่า ไอ้หนูโซโครก ไม่มีคนตอบรับ อยู่ใน today list มี anti request ขอดูอาชีพก่อน ชื่อไม่มีอะไรแปลก มีวันที่ ผมจะถือว่าคุณรอดจากการตรวจครั้งนี้ของผมนะ คุณจะได้มีโอกาสได้กลับบ้าน คนต่อไป ฮัลโหล อยู่ไหนเนี่ย มันชะ ผมจะถามเรื่อง หนอนคุณก่อนแล้วกันนะ ว่าทำไมคุณถึงมีหนอนบนหน้า แม้ว่าผมมาเจอหน้าคุณไปแล้ว มีอะไรแปลกกับหน้าของผมงั้นเหรอครับ หนอนเหรอ โอ้ผมก็มีมันตลอดนั่นแหละ ตำรวจ ไม่ไอ้เฮียนอนหน้าบ้านกูมึงยิงไป3 นัดเลยนะทำไมรับช้าจังครับฮัลโหล DDD Call Center ทำงานไม่ดีเลยนะ แต่ถึงแม้ว่า DDD Call Center จะทำงานช้าขนาดนี้นะครับ แต่ Fearise ไก่ตันไม่เคย เพราะเรามีไก่ตัน Blox Fruits ไก่ใส่หมัด UBG และไก่ใส่เพชรของ Dead Ball ที่กำลังจะมาในอนาคต โอ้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 เดี๋ยวซีเดี๋ยวซีเชียร์ละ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  Meaning of Life and Universe ความหมายของชีวิตและจักรวาล มามามาทุกคนผมเอา DLC ก่อนไม่ Achievement เอา Achievement Achievement มากูได้แล้วเพราะกูมีมือถือไงล่ะไอ้เหี้ยคำตอบแรกคือ 42 นะ ผมไม่รู้ว่าทำไมความหมายของชีวิตจะเป็น 42 แต่ว่านะ เพราะว่าถือโพยยังไงล่ะ มาอันต่อไปอะไรคือชื่อทางวิทยาศาสตร์ของออสเตรเลีย Animal Disappearance when removed from natural habit มันสามารถเปลี่ยนรูปร่างของมันได้หลังจากที่มันอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวผมขึ้นคำแปลคือกูงงว่ะ ศัพท์เฉพาะแม่งเยอะนะครับ แต่ว่าผมมีโพยเพราะงั้นผมจะผ่านมาให้ได้ ถูกต้องแล้วครับเพราะกูไม่โพยไงล่ะอะไรคือชื่อของกีฬาที่ สามารถให้มึงต่อยหน้าคู่ต่อสู้ได้เฮด boxing อะไรคือขั้นต่ำของเวลาที่ โอ้ยกูปวดหัวว่ะไอ้เหี้ยไม่อ่านเลยสักมึงถามเหี้ยอะไรกูอ่านไม่ออก กุญแจอยู่โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย The key is high ยูเรนัสเป็นยูเรนัสได้ไงไม่รู้กูมีโพยโอ้ถ้าไม่มีโพยผมหัวระเบิดแน่เลย มึงไปไกลเลยนะแล้วมึงไม่ต้องกลับมาอีกนายสามารถตอบคำถามของฉันได้ถูกต้องเพราะนายมีโพยเพราะงั้นนายจะได้แบชของฉันนี่ Fearise อัจฉริยะนักถือโพยไอ้เหี้ยสวัสดีครับคุณไม่อยู่ในนัดนะคุณไม่อยู่ในนัดทำไมคุณถึงไม่อยู่ในนัดครับผมขอถามคุณก่อนทำไมไม่อยู่ใน Today List Emergency at work Hello may I speaking อ่ะผัวมึงอยู่ไหนอ๋อผัวไม่อยู่บ้านเจอกูคืนนี้เอาล่ะ ผมจะปล่อยให้คุณกลับไปเจอหน้าลูกหน้าเมียโดยมีการไม่ยิงคุณทิ้งนะ พ่อหนุ่มรอ วันนี้มีต่างหูด้วยเหรอ ปกตินางมีต่างหูอยู่แล้วหรือเปล่านะผม ไม่มั่นใจเลย ไม่มั่นใจเลยชั้น1ห้อง4นะครับชั้น1ห้อง4ผมขอเช็คก่อนว่าเขาเนี่ยอยู่ห้องจริงหรือเปล่าแต่ว่าอีกหนึ่งคำถามก่อน ทำไมคุณโอ้ยเฮีย ตายแล้วไม่รู้เลยนะมันจะจับกันได้ง่ายๆแบบนี้โอ้โหไอ้เฮียเอ้ย นี่ call center help me bro ไปมึงออกไปจากหน้าบ้านกูอีวิปริตสวัสดีนี่ call center เอามันออกมาจากบ้านกูเลยนะ กี่รอบกี่รอบก็ไอตัวเฮียนี่มึงคิดว่ามึงเนียนมากมั้งไอเปรตเอ้ยตอนนี้ผมเหลือแค่โรแมนสติงสกายนะครับที่เรายังไม่รู้ว่าเขาเนี่ยอยู่ไหนอ๋อพูดถึงก็มาเลยเว้ย ผมขอโทรหาเบอร์ด้านบนเลยแล้วกันนะเพราะว่าคุณเนี่ย มีใบแล้วครับนะเฮียแกอยู่ห้องไหน Hello ลุยสติงสกายพูดว่าไงครับผัวมึงอยู่บ้านหรือเปล่าผัวไม่อยู่บ้านนะคะ มึงก็เสร็จกูอีกคนเขากลับมาแล้วหรือเปล่า เขาจะตายวันนี้แหละครับเพราะว่าผมจะรูปร่างประธานสันฐานดูโอเคดีผมรู้สึกว่าคุณไม่มีอะไรแปลกนะครับพ่อหนุ่มหล่อ ผมจะได้กลับบ้านไปเจอหน้าเมียนะครับ ช่างเป็นวันที่ดีจริงนะทุกคนผมเนี่ยทำให้ทุกคนได้กลับไปเจอหน้าพ่อหน้าแม่หน้าเมียหน้าลูก โอ้ my god กูขอไปก่อนแล้วกันนะ โอ้โหไม่ดีแล้วต้องคุยกันแล้วแบบเนี้ยปากก็ไม่มีแม่งมีเป็นหลุมเลยขออนุญาตเป็นโรคกลัวรูสักครู่แล้วกันนะไอออน ดีดีดี call center สวัสดีครับฮัลโหลครับตอนนี้มี จะพูดไงดีอ่ะไม่สาวโรคกลัวรูครับตอนนี้กำลังโผล่อยู่หน้าบ้านผมหน้าเธอเป็นรูไม่มีปากมีแต่จมูกเต็มหน้าเลยครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วทำไมมันวางสายกูกดผิดเหรอเอามันออกไปจากบ้านกูเดี๋ยวนี้เลยกูกลัวรูไอ้เหี้ยโอ้ยเหี้ย มึงมาไปแล้วอ่ะกูถามก็ได้พอเป็นพิธี มีอะไรเกี่ยวกับหน้าตาของผมเหรอครับมันก็เป็น ตาปกติเหมือนคนอื่นๆนี่แหละครับ กูจะไม่ถามมึงเยอะแล้วกันนะพอดีกูเกรงใจ อ่ะมึงก็ไปไกลแล้วกันเพราะกูจะเผาหน้ามึงเดี๋ยวนี้แหละ ไปครับ DDD Call Center ทำงานได้ดีจริงๆ DDD Call Center ถ้าไม่ติดด้วยบทพูด dialogue มึงนานไปไหนกูก็รักมึงเป็นพิเศษเลยอะนะ คนต่อไป คนต่อไป โอ้ ฮะ เอ้า จับได้สี่ ฆ่าไม่ได้ฆ่าเลย Doppelganger ก็ไม่ได้พลาด Rank S achievement ผมต้องมาแล้วเพราะผมไม่ได้ดูเลยอะแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแล้ว achievement ผมล่ะครับทุกคน achievement achievement เย้ Steal memory Survive without open any folder bruh กูนี่มันเก่งจริงๆเลยครับน้องรัก แต่คลิปจบไวไปหรือเปล่าวะไอ้เหี้ย